สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องถังใน skin ลูกปรายหิมะ
อุดมสมบูรณ์เชียวนะลูก skin ดีเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ย คิวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของน้องถัง นั่นก็คือ skin ลูกปรายหิมะนั่นเอง
โอ้ย skin นี้มันก็หุ่นตะมุตะมิเกินไปมุ้ย
ปกติแล้วเนี่ยไอ้น้องถังของเรามันก็กลมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า skin นี้มัน
ทำให้น้องกลมขึ้นไปอีกอะ นี่ถ้าเอาสีฟ้ามาทาสักหน่อยนะฉันนึกว่าโดเรมอน
อ้าวพี่บูลลี่ผมเหรอ
อะไรไม่ได้บูลลี่พี่แค่จะบอกว่าหุ่นแบบนี้ก็น่ารักดีนะน้อง
แล้วไป
A few minutes later.
สีสีสีว้ายตายแล้วไอ้ถังลูกแม่ กินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมตัวกลมขนาดนั้นน่ะลูก
แม้แต่คุณศรีธัญญาก็บูลลี่ผมเหรอเนี่ย
พี่ไม่ได้บูลลี่ พี่แค่เป็นห่วงสุขภาพของเรา
จริงๆแล้วช่วงนี้ก็เดินเหินไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
เห็นไหมบอกแล้ว
เพราะผมไม่ได้เดินผมกลิ้ง
อ่าฮ่ามุกนี้ได้โอ้ยอันนี้ก็เส้นตื้นเกิน เย้ได้ห้องไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอ้ยกด hunter ช่วงนี้นี่คือหาแป๊บเดียวจริงๆนะว่าแต่นั่นมันตั้งชื่อบ้าบออะไรของพวกแกวะเนี่ย
อัลโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธ
โอ้ยปาฏิหาริย์ในที่สุดคลิปรีวิวของคิวก็ได้ออกด่านที่มันแคบๆสักทีหลังจากที่โดนแกงออกแต่ด่านใหญ่ๆมานานอ่าแถวบ้านเล็กมีหูขึ้นแถวนี้เป็นใครกันนะ อาตาเอแถวนี้มีคนอยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมอยู่ไหนวะฮะเฮ้ยเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้าเดินไปไหนแล้วลูกคนนี้คือใครเอ่ยอ้าวน้องอีไลนั่นเอง คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้วหลบยังไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะลูก skin ขาวขนาดนี้จะหลบยังไงก่อนสามสองหนึ่งคว้างเออ เอานั่นนกกลับมาแล้วนี่นาใช้นกเลยเป้าใช้นกเลยเป้าใช้นกเลยไหมเลยไหมอ่ะเอา <laughs> คิวนึกว่าเขาจะใช้นกซะอีกนกมันกลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอเราก็โดนไล่คนแรกซะด้วย ทีนี้ก็เลยลำบากเลย พอโดนตีไม้แรกนกก็ยังไม่กลับ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
ตีเมื่อกี้เนี่ยคิวกะให้เขาใช้นกแล้วแต่เขาไม่ใช้เฉยเลยข้างล่างมีห้องวีแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราเอาน้องไปโซนเครื่องดีกว่านะเอ๊ะตรงกลางนี่เหมือนจะมีคนปั่นอยู่นะนั่นไงว่าแล้วเชียวมานี่ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นมาอยู่ตรงนี้นั่งลงไปเลยนั่งลงไป คิดว่าเครื่องตรงกลางนี่ของนาอีฟแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้วเชียวนาอีฟจริงด้วย <laughs> ซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างแม่งเอ้ย อันนั้นนั่นเห็นนะเห็นนะเห็นนะกลัวเปล่ากลัวเปล่าระเบิดมีระเบิดนะกลัวโอ้ไม่โดนเลยมีระเบิดนะกลัวไหมกลัวไหมกลัวเหอะกลับละมึงช่วยกลัวระเบิดกูที แหมเดินวิ่งเข้ามาหาระเบิดเนี่ยก็เป็นประทัดอันละห้าบาทเลยนะเองเนี่ยฮะ
ก็ปาไม่โดนทำไมต้องกลัวด้วยเล่า
โอ้โหพูดจาแบบนี้เอาปลอกแขนที่อยู่ในมือมาฟาดหัวกันเลยดีกว่า แล้วเองจะช่วยดีๆไหมเองจะช่วยดีๆหรือช่วยด้วยน้ำตาไม่เสียแผลนี่คือจะไม่ช่วยจริงๆใช่มุ้ยเออช่วยช่วยแล้วไง ทำได้แล้วกัน โอ้ยสงสารอีไลกดไฟวิวก็ไม่ทันแม่ง และอันนี้จะไปไหมจะไปดีๆไหมอีไลเห็นนะว่าอยู่ตรงนั้นน่ะอ่ะอันนี้วางดักนาอีไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้คิวปาระเบิดโดนด้วยเหรอวะคิวเพิ่งเห็นแม่งเอ้ย บ้าหน้าได้ฉันปาระเบิดไปโดนด้วยฉันไม่รู้ตัวได้ยังไงกัน แล้วไออีไลเมื่อไหร่จะล้มละล้มสักทีเถอะเออโอเคไปไปนั่งเก้าอี้กันต่อนะคะลูก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะทุกคนว่ารอบนี้น้องอีไลจะได้ใช้นกหรือเปล่า <laughs> มีนกตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ได้ใช้เลยลูก
พี่เด๋อก็ให้โอกาสผมได้ใช้หน่อยซิ
โอกาสนั้นพี่ก็ให้เราไปแล้วไงแต่ว่าเราใช้ไม่ทันเองอ่ะอันนี้พี่ไม่เกี่ยว อ่ารอบนี้เป็นรันจวนมาช่วยเพื่อนว่ะสวัสดีจ้ะรันจวนจะมาปล่อยกลิ่นปลาเค็มแถวนี้เหรอฉันไม่ดมนะจะบอกให้ฉันไม่ดมอ้าวไม่ดมแล้วก็ไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวก่อนมาช่วยอะไรเก้าอี้กันสองคนเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อีไลบอกให้กูได้ใช้นกบ้าง กูไม่เหลืออะไรแล้วทุกวันเนี่ย โอ้ยสงสารน้องน้องแม่งปลงกับชีวิตแล้ว แล้วแจกแผลไปกันหมดด้วยแต่เมื่อกี้มันมีหมอด้วยดิเดี๋ยวมันก็ต้องไปแอบฮิวกันแน่เลยแต่ว่าจังหวะนี้ขอกด emote เล่นกับน้องอีไลแป๊บ <laughs> อ้าวน้องเป็นลมแดดไปซะแล้วมาเดี๋ยวพี่ช่วยนะไปกลับคฤหาสน์ไปรอพี่ก่อนนะลูกอ้าวแล้วรันจวนวิ่งไปตรงนั้นเธอจะเป็นศพรายต่อไป เอไหนนะทำไมมันวิ่งไวจังเลยอ่ะวิ่งไปหลบตรงไหนแล้วเนี่ยคิดว่าไปน่าจะได้ไม่ไกลมากหรอกนั่นไงยังเห็นรอยเท้าอยู่เลยออกซ้ายเหรอเห็นนะเว้ยแหมวิ่งดิ้นตายเป็นแมงสาบเลยนะหล่อนไม่ใช่เก๋นะหล่อนจะมาดิ้นวิ่งตายอย่างนี้ไม่ได้อ่านั่นไงเห็นตัวเธอแล้วฉันเห็นเธอแล้วนะจะวิ่งไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาจะกลับมาดีๆหรือกลับมาด้วยน้ำตาอ้าวไฟวิวไปด้วยแต่ว่า <laughs> เสียไปเท่าไหร่ทั้งไฟวิวและน้ำหอมเสียไปทั้งหมดแต่ถามว่ารอดไหมไม่ อ่ะไปนั่งเก้าอี้ตามพี่ยีไลไปติดๆเลยเนาะโอ้โหดูสองคนนั้นดิมันฮิวกันจนเสร็จแล้วเหรอแม่ เฮ้ยจริงๆเลยปล่อยหมอเอาไว้เนี่ยก็เหมือนปล่อยงูเข้าป่าทุกคน
A few minutes later.
มาแล้วมันมาช่วยเพื่อนมาแล้วแต่ว่านาอีฟคนนี้เนี่ยเล่นเก่งนะทุกคนนะคือจะบอกว่าเขาแข็งมากเลยอะแข็งในที่นี้หมายถึงเขามาดึงได้ตลอดเลยเขาไม่กลัวระเบิดเรานี่แต่ว่านาอีฟเพื่อนเองอย่าฝืนชะตาเพื่อนเองคนนี้เลยนี่มันตายแน่นอนนี่นั่นไงกูพูดไม่ทันขาดคำกลับมาทำไมใครอัญเชิญ <laughs> ว่าแต่ตานี้คิวพกบิงมานี่คือคิวยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยทุกคน จะเปิดตำนานบลิงเป็นหมันอีกรอบไม่ได้นะสตาเดอ อาแปรันจวนลูกนั่งเฟสสองไปก่อนละกันนะเออรอบหน้านาอีฟนี่คือน่าจะเข้ามาช่วยยากแล้ว เพราะว่าเขาติดติ่งไปนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหูหายไปแล้วว่ะมันไปให้หมอฮิวอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
A few minutes later.
อ่ามันกลับมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาช่วยเพื่อนแล้วเอ้ย เอ้ยว่าไงพวกช่วยกวนระเบิดเราหน่อยได้ไหมมึงช่วยกวนระเบิดกูหน่อยได้ไหมกูขอร้องละ นี่ระเบิดแล้วนะไม่ใช่ประทัดห้าบาทสิบบาท โโอ้โหตานี่คิดว่าคิวไล่ไวอะอะอ้าวมันปล่อยตายเลยเหรอ <laughs> ตานี่คิดว่าคิวไล่ไวอยู่นะแต่ทำไมเครื่องมันไวจังเลยวะอืมปล่อยไปก่อนละกันเอหมอไปต่อเครื่องไหนอยู่ไหมอะเครื่องข้างหน้าไม่มีด้านข้างก็อันนี้น่าจะไกลเกินไปนะไม่น่าไปแตะได้นะเอ ไม่เห็นนะมันไม่แตะเครื่องเลยเหรอแม่นี่ต้องมาไล่นายอีฟจริงเหรอเนี่ยขี้เกียจ เอ้ย เอ้ยอยู่เครื่องไหนวะแถวนี้ไม่มีเครื่องนั้นเครื่องอ่านั่นไงไก่ปูเจอแล้วคุณหมอผมมาแล้วครับโอ้โหเครื่องไปหลายเปอร์แล้วด้วยมึงมาปั่นกันไว้ตอนไหนวะเนี่ยเครื่องเวนนี่เนี่ยฮะพวกมึงเอาเวลาที่ไหนไปปั่นกันทำอะไรไม่เกรงใจ hunter เลย แม่งกระโดดไปแล้วไปหาที่จิ้มนมต่อแน่เลยเราต้องรีบทุกคนก่อนที่มันจะได้จิ้มนม คุณสมรศรีคุณจะมาแอบจิ้มนมแถวนี้ไม่ได้นะครับคุณสมรศรีวางระเบิดดักวางระเบิดดักด้วยเออสวยแม่งเอ้ยเมื่อกี้เนี่ยคิวนึกว่าแม่งจะไม่โดนเลยนะทุกคนเอนาอีฟนาอีฟโอเคนาอีฟปั่นอยู่รีบจับหมอนั่งเก้าอี้ก่อนทุกคนอย่าให้มันลุกเองนะเนี่ย อย่างที่คิวได้บอกไว้นะคะทุกคนปล่อยหมอไปก็เหมือนปล่อยงูเข้าป่าตีงูต้องตีให้ตายหมอก็เช่นกันเรียบร้อยแล้วก็เดินไปหานาอีฟกันเหมือนตอนนี้เขาไม่ได้อยู่เครื่องแล้วนะน่าจะวิ่งฉีกหรือไม่ก็มาช่วยเพื่อนหรือเปล่าเธอจะเลือกอะไรนาอีฟเหลือเธอคนสุดท้ายแล้วนะเอไม่อยู่เครื่องเราแฮวิ่งเข้าโรงงานปะเนี่ยไม่ได้วิ่งเข้าโรงงานอ้าวิ่งไปรถคุณปู่เห็นนะโอ้โห skin ขาวๆนี่ก็คือเด่นมาแต่ไกลเลยอะแกจะหนีไปไหนกลับมาดินาอีฟฉันบอกให้กลับมาดิอะ วางระเบิดติดต้นไม้แม่งเอ้ย อ้าวคนดูคะช่วยทำเป็นไม่เห็นได้ไหมไอ้ระเบิดเมื่อกี้เนี่ยคิวไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยไอ้ช็อตโยนระเบิดสวยๆแบบนี้ทุกคนชมคิวหน่อยเร็วชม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 เมื่อกี้ทำเป็นลืมไปนะอ่าดูแต่อันดีๆนะเอาล่ะทุกคนอะไรที่มันผ่านๆไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะทุกคนต้อง move on นะคะ เดินอ้อมแป๊บเมอร์เซนมันจะดักไม้ไหมเนี่ยดักไม้เปล่าไม่ดักแล้วไม้นี่ล่ะไม้นี่ดักเปล่าอ้าวไม่ดักแม่งวิ่งไปไหนแล้ววะออกซ้ายปะเนี่ยอ้าออกซ้ายจริงด้วย แม่งเอ้ยระเบิดหมดมือแล้วด้วยทำอะไรไม่ได้แล้วอ้าวแต่ว่าใกล้ขนาดนี้ก็ตีล้มไปเลยแล้วกันเรียบร้อยเออทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าคะ คิวรู้สึกว่า hitbox ไม้คิวมันเบี้ยวๆแปลกๆว่ะเมื่อกี้เนี่ยอะแต่ก็ช่างมันเถอะทุกคนก็รู้ว่าที่นี่เกมหมาเรียบร้อยกลับคฤหาสน์ไปหาน้องอีไลซะนะนาอีฟแล้วนอกจากอีไลเดี๋ยวก็ยังมีคุณหมอแล้วก็รันจวนรออยู่ลาก่อน โอ้โหน้องเสียงดังฟังชัดมากแก
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ